ชาวราศี มิถุน ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มีนาคมนี้ชาวราศีมิถุน กำลังต้องการ ในเรื่องของกำลังใจ กำลังต้องการในเรื่องของกำลังทรัพย์ เพราะนั้นชาวราศีมิถุนในช่วง 15 วันนี้ ในเรื่องของกิจการที่จะต้องไปลงทุน นะหรือท่านใดที่กำลังรอกระแสเงินสดอยู่หรือบางท่านกำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการอุปถัมภ์นะ ยังไงก็แล้วแต่ชาวราศีมิถุนอาจจะต้อง กอดตัวเองไปพลางๆกำลังใจจากคนภายนอกอาจจะไม่มีเข้ามาเลย ถึงแม้ว่าชาวราศีมิถุนจะเป็นคนที่ชอบทำบุญ ชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน ชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ ไม่ชอบทำร้ายใคร แต่หลายๆครั้งสิ่งที่ชาวราศีมิถุนทำลงไปมักจะไม่ค่อยได้อะไรกลับมา เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ นะในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของการลงทุนอาจารย์แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลงทุนกับเพื่อนเป็นหุ้นส่วน หรือบางท่านกำลัง จะเข้าไปลุยเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด หรือบางท่านอาจจะไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรในสิ่งที่เราไม่มีความรู้ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็น บิตอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่มีความรู้ หรือบางท่านอาจจะลงไปแล้วนะเดี๋ยวก่อน ชาวราศีมิถุนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมที่รักขา เนี่ยเอาเป็นว่าเรื่องของการลงทุนเดี๋ยวก่อนท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อน แอดไลน์มากันที่เบอร์โทรศัพท์ 094 419 8566 แต่ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์ ไลน์มึงนี่ add ยากชิบหายเลย นะ094 419 8566 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 094 781 4568 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดวง เรื่องของการที่จะซื้อกระเป๋าสตางค์สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนได้ทางช่องทางนี้ แล้วท่านใดอยากจะรู้ว่าตัวเอง เป็นคนธาตุอะไร เป็นคนเกิดในนักษัตรใดกันแน่ถ้าเทียบกับตำราของจีนแล้วนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการหาธาตุต่างๆเรื่องของปีของเราว่าเราเป็นคนนักษัตรอะไรกันแน่ ทางฮวงจุ้ยอันนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่เรื่องของการดูดวงก็ยังมีค่าครูอยู่ ส่วนในเรื่องของรายละเอียด ก็จะอยู่ ด้านล่างคลิปนี้ นะเอาเป็นว่าเรื่องของการลงทุนเดี๋ยวก่อนอีกสักหน่อยหนึ่งด้านหลังนี้ท่านใด กำลังอยากจะสละทรัพย์สินบางอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด ที่ดินโรงแรมรีสอร์ทอะไรที่เป็น property property มันจะกว้างไปเอาเป็นว่าเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ คนจะซื้ออยากจะได้ทรัพย์ดีๆเข้าไปในนี้เทพที่ดิน คนอยากจะขายเอาไปโพสต์บอกรายละเอียดช่องทางการติดต่อให้ชัดเจน แค่นั้นเองไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นเพียงแค่สื่อโฆษณาบางท่าน อาจจะอยู่ต่างประเทศ แล้วก็มีบ้านหลายหลังเพราะอะไรรวย อยากจะปล่อยบ้างเพราะยิ่งไม่มีคนอยู่บ้านก็ยิ่งทรุดยิ่งโทรม ขายไปบ้างสุดท้ายแล้วมาใช้ชีวิตกับบ้านหลังเล็กๆเป็น tiny house เล็กๆอยู่อะไรอยู่กับต้นไม้ อยู่กับการทำบุญอยู่กับการเลี้ยงสัตว์เล็กๆน้อยๆนะแล้วช่องทางนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อาจารย์สร้างไว้นานและแต่ลืมโฆษณานะเทพที่ดินเข้าไปได้เลยอ้าวว่ากันต่อสำหรับเรื่องของการลงทุน อันนี้ถือว่าค่อนข้างชัด ถือว่าค่อนข้างชัดแต่ไพ่ใบเนี้ยในสัญลักษณ์ของมันหรือว่าพลังของมันเนี่ยหมายความว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จซะมากกว่าแต่อาจารย์ก็หมายความว่าบางครั้ง เราลงทุนไปแล้ว เราก็รู้สึกว่าโดนหลอกหรือเปล่า เราลงทุนไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กลับมาหรือเปล่าหรือบางครั้งเราก็ถูกเชิญชวนโดยที่เราไม่ได้รู้ข้อมูล ที่มันละเอียดนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า15วันนี้อาจารย์แนะนำว่า อะไรที่มีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยกู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะขอให้งดเว้นเพราะอะไรอาจารย์บอกเลยว่าจะไม่ได้เงินคืน จะไม่ได้เงินคืนก็เอาเป็นว่าในเรื่องของการขยับขยายนะธุรกิจ ที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจครอบครัว บางท่านแต่งงานได้ผัวได้เมียแล้วก็เข้าไปอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายบางคนไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัว แต่มันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการผิดใจกัน นะเกิดการกระทบกระทั่งกันในครอบครัวเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยเอานะเรื่องของสภาวะอารมณ์หลายๆครั้ง ที่ชาวราศีนี้เอง ก็งี่เง่าพอสมควรถ้าเอากันตรงๆ หรือบางครั้งเราก็ไปเจอคนในบ้านที่มีความงี่เง่าเขาเรียกว่าคุยอะไรก็ไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางรู้สึกว่าอึดอัด ถ้าย้ายออกมา ไปทำธุรกิจของตัวเอง มันจะไปรอดหรือเปล่าอาจารย์ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์ไม่แนะนำว่าให้ขยับขยายอะไรทั้งสิ้นอาจจะต้อง ใช้ในเรื่องความอดทนให้มากๆหน่อย นะทนไปก่อนอีกสักหน่อยหนึ่งอีก15วันถ้าคำทำนายมาแบบนี้ก็ยาวไปอีก15วันนะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าไม่ประมาทก่อนดีกว่าเพราะฉะนั้นการดูดวงแต่ละครั้งหรือว่าการเช็คดวงชะตาของเรามันไม่ได้เป็นอะไรที่ เลอะเทอะ ถ้าจังหวะนี้ไม่ดีนะทำไมประเทศถึงต้องมีเลิกงามเลิกอะไรก็แล้วแต่ทำไมไม่อยู่ตั้งขึ้นมาเลยนึกจะบวชมากเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของกฎดวงดาวกฎของดวงดาวกฎของโชคชะตาของเรา นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุนในเรื่องของการขยับขยายถ้ามีงานทำอยู่แล้วแนะนำว่าอย่าเพิ่งลาออกถึงแม้ว่าลาออก แต่มันก็จะมีเรื่องของความวุ่นวายเข้ามาอยู่ดี มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่ามันก็แค่เปลี่ยนที่ทุกข์สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้อาจารย์บอกเลยว่ามีบางท่านที่รู้สึกว่าบ้านเราดีกว่า อยากจะกลับบ้านแล้วมาทำอะไรก็ยังงงๆกับชีวิตอยู่ นะยังงงกับชีวิตอยู่เอาเป็นว่าการเดินทางครั้งใหม่ของชาวราศีมิถุน ไม่ว่าจะเป็น ครั้งใหม่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน ในเรื่องครอบครัว ในเรื่องของสมาชิกเกี่ยวกับการทำมาหากิน บางท่านอาจจะมองหาในเรื่องของอะไร ลูกน้องบริวาร นะชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงแล้วเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำจริงพูดจริงทำจริงถ้าทำไม่ได้จะไม่พูดทำไม่ได้จะไม่รับปากใคร ชาวราศีมิถุนเป็นแบบนี้แล้วชาวราศีนี้ไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใครทำแล้วทำเลยนะแต่อย่ามาทำให้กูเดือดร้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เตือนไว้มีเรื่องของอะไรถ้ามีงานทำอยู่แล้ว จงใช้ความอดทน ทนไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะแต่สิ่งที่ดีกว่านั้นหมายความว่ายังไงมันหมายความว่า ถ้ามันมีเวลาเหลือพอ เราก็แค่เอาเวลาหลังเลิกงานลองเริ่มทำอะไรสิ่งใหม่ๆดูซิ แต่ถ้าคิดว่าชีวิตดีอยู่แล้ว ก็ทำในสิ่งที่ทำอยู่ ต่อไป แต่ถ้ารู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องโตได้กว่านี้มันต้องหาได้มากกว่านี้ว่ะอาจารย์มันไม่ใช่แค่นี้หรอกเพราะหนูเนี่ยต้องการแบบ ให้มึงรู้สึกว่ามีความมั่นคงเอาเวลา 2-3 ชั่วโมงหลังเลิกงานเริ่มทำอะไรใหม่ๆอาจจะเริ่มทำ YouTube Short สั้นๆก่อนสอนภาษาอังกฤษใครมีเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ทางภาษาก็ภาษาใครมีความรู้เกี่ยวเรื่องสุขภาพก็แชร์สิ่งเหล่านี้ค่อยๆเติบค่อยๆโต ว่ากันเช่นนี้แล้วสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกต่อไป15 วันนี้ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับธาตุไม้นะทำธุรกิจเกี่ยวกับธาตุไม้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของธาตุดินอันนี้ถือว่าส่งเสริม แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าหนู จะทำธุรกิจธาตุดินดีหรือว่าธาตุไม้ดีอาจารย์ก็อย่างที่อาจารย์บอกถ้าอยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนธาตุอะไร แล้วมันส่งเสริมนะส่งเสริมงานของเราด้วย ก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ก็เช็คให้แล้วเราก็ไปดูอ๋ออาจารย์เทพบอกว่าธุรกิจพวกนี้เป็นธุรกิจธาตุดินธุรกิจที่จะโดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วง15วันนี้จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเรื่องของการก่อสร้าง บ้านเช่านะให้เช่าหน้าดินอะไรพวกนี้ระเบิดหินทำอัญมณีทำเรื่องของจิวเวลรี่ต่างๆหรือท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบัญชีอันนี้ก็ได้อันนี้เป็น ธาตุดินนะส่วนเรื่องของธาตุไม้เป็นเรื่องของการเดินทางการนำเข้าส่งออกเอาของไปขายเป็นเซลล์ต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าดีหรือบางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรอันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แล้วชาวราศีมิถุนรู้ว่าเฮ้ยอาจารย์หนูเกิดธาตุไม้พอดีเลยนะแล้วเราก็ไปทำธุรกิจที่มันตรงกับ ธาตุของเรามันก็ยิ่งส่งเสริม นะหรือบางท่านอาจจะเกิดในธาตุไฟ ไม่ได้นะอันนี้ธาตุไฟไม่ได้เอาเป็นว่าทำธุรกิจธาตุดินแล้วเราเป็นคนธาตุ ทองนะอันเนี้ยมันก็จะส่งเสริมกันเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุนเรื่องของความรักเรื่องความสัมพันธ์ก่อน อาจจะมีความโชคดีนะอาจจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของอะไรสมบัติ หรือว่าได้ของฝากได้ของขวัญอย่างน้อย อาจจะเป็นหมูยอ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีแล้วถามว่าอาจารย์เทพ3ตัวหรือว่ารางวัลที่1จะเกิดขึ้นได้ไหม อาจารย์บอกเลยว่าเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมิถุนเรื่องของความรัก นะชาวราศีนี้ไพ่ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ถือว่าทั้งเรื่องของความเป็นอิสระ ทั้งเป็นเรื่องของการที่เราได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองสำหรับชาวราศีมิถุน สุขภาพไม่มีอะไรนะสุขภาพอาจารย์ดูแล้วว่าไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยสำหรับชาวราศีมิถุนเรื่องของความรักชาวราศีนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรก็มักจะตั้งใจ มักจะตั้งใจ แล้วถ้าเป็นเรื่องของคู่ครอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียด แต่ด้วยความที่ค่อนข้างละเอียดบางครั้งมันก็มีพลาดมีพลั้งกันบ้าง ใครที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจกับความรักในครั้งนี้ แต่ข่าวดีสองถ้วยหมายความว่าคนที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิจารณาเล็งแลตรงฝ้ากระชานตะแกรงคอยดูตามดูแลแบนฟ้าจงแงเลย จะรู้สึกว่ามันมีสัมผัสบางอย่างที่เรารู้สึกตกหลุมรัก ไม่ว่าคนคนนั้นจะเกิด ความรู้สึกนั้นจะเกิดที่ทำงาน ความรู้สึกนั้นอาจจะเกิดในระหว่างการเดินทางความรู้สึกดีๆอาจจะเกิดในระหว่างในเรื่องของการที่เราไปร่ำไปเรียนนี่ก็ว่าได้เพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่แล้วอาจารย์บอกเลยว่าจะเจอคนที่รู้สึกว่าดึงดูดมาก แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เรารู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกเช่นเดียวกับเราหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาชาวราศีมิถุน ถึงจะไปเจอความรัก สุดท้ายแล้วก็ล่มไม่เป็นท่านี่ก็มีบางคนมาล่มตอนอายุ30บางคนมาล่ม40บางคน50เพราะฉะนั้นถามว่าอยากได้คู่ไปเพื่ออะไร ชาวราศีมิถุนต้องการเพียงเพื่อนที่รู้ใจแล้วถามว่า เรื่องอย่างนี้ล่ะอาจารย์ก็คิดอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนจะได้เจอใครที่รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าทั้งดึงดูดในเรื่องของเพศ มันทั้งรู้สึกอบอุ่นมันทั้งรู้สึกอะไรต่อมีอะไรที่มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูเหมือนเป็นคนใหม่เลยอาจารย์ผมก็เช่นเดียวกันผมเจอเนี่ยไอ้เฮียแม่งซ่าขึ้นมาเลยว่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นเพียงเรื่องของการตัดสินจากความรู้สึกหยาบหยาบนะระยะยาวเป็นเรื่องของ character จำไว้เลยว่าสุดท้ายแล้วคำว่า character หรือว่าสันดานภายในโกหกกันไม่ได้ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอาจารย์อาจารย์หมายความว่า ต่อให้มึงแสนดีโคตรพ่อโคตรแม่ดีในช่วงแรกแต่สุดท้ายด้วยอะไรที่มันเป็นไปตามแผนของเขาแล้วสุดท้ายสันดานจะเริ่มออกมาความเห็นแก่ตัวจะเริ่มออกมาจากที่เคยเมาแค่กึ่มๆพอเริ่มเมาเละเทะได้ที่ไอ้นี่อาจจะเกิดการใช้กำลังรู้สึกว่าจิตใจโหดร้ายมากกว่าที่เราเจอผู้ชายคนนั้น หายไปไหน เมื่อ9 เดือนที่แล้ว ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหน เมื่อ2 ปีที่แล้ว นะบางคนอาจจะใช้เวลามากหน่อยในเรื่องของการแสดงตัวแต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่มองออกได้ง่ายมากคืออะไร น้ำสวรรค์ ความเมาจะทำให้คนพูดความเมาจะดึงสันดานลึกๆออกมาเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งที่เราเจอเสร็จปุ๊บ มันดูจะเหมือนสุภาพแต่เมื่อไหร่ไม่ได้ดั่งใจเขาเกิดความ ก้าวร้าวออกมาอันนี้ก็เจอเยอะนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนอาจารย์บอกเลยว่าจะเจอคนที่รู้สึกดีก็จริง นะ แต่ก็ อันนี้เป็นเพียงเปลือกส่วนท่านใดที่เข้าหอลงเรือแล้วอาจจะไปรู้ความลับอะไรบางอย่าง อาจจะมีความกังวลอะไรบางอย่างว่าคนรักของเราปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า แอบคุยกับใครอยู่หรือเปล่า หรือว่ากำลังส่งเสียใครหรือเปล่า หนูเนี่ยก็3แล้วนะอาจารย์ นะหนูไม่รู้ว่าแม่งมี4หรือเปล่าไม่รู้ว่าหามันมีกี่อันแต่ที่หนูรู้ๆมันมีอันเดียวแต่เรี่ยวแรงมันจะมีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็เกิดความกังวลอกกังวลใจ นะไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพสตรีนะอาจจะมีความระแคะระคายว่าทำไมมันแปลกไป พฤติกรรมเขาเริ่มเปลี่ยนไปจากที่เคยไปไหนด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกันมีอะไรก็ปรึกษาทำไมเดี๋ยวนี้เริ่มห่างเหิน กลับบ้านเริ่มผิดเวลาโทรศัพท์จับไม่ได้ ใน Facebook ก็ไม่เคยมี status อะไรที่เกี่ยวกับฉันเลยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนอาจจะมีความกังวลอกกังวลใจในเรื่องตรงนี้แต่ถามว่าอาจารย์เทพแล้วจะตัดสินเขาเลยไหม No นะมันสามารถที่จะเกิดได้มันอาจจะเกิดเกี่ยวเรื่องของอะไร สภาวะความรู้สึกของเขาความกดดันจากเรื่องของการเรื่องของงานหรือบางท่าน อาจจะเริ่มถอดใจจากระยะทางแรกๆก็โอเคเปิดกล้องแม่งเลย ผ่านไปสักพักเดียวรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เข้ามาเพราะฉะนั้นระยะทางความใกล้ชิดมีผลมากๆกับความรู้สึก รักแท้แพ้ระยะทางอันนี้ยังใช้ได้ผลอยู่อีกพันปี อีกพันปี ถ้ามีอะไรที่เท่ากับ หรือว่าดีกว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลย 100% อ่ะว่ากันเท่านี้แล้วกันสำหรับเรื่องความรัก อาจารย์ขอสรุปไพ่2ใบ นะอาจารย์บ้าไปแล้วนะท่านใดที่อยากจะรู้ว่าตัวเอง เป็นคนธาตุอะไรทางฮวงจุ้ย แล้วจะได้ไปทำอะไรที่มันมีความสัมพันธ์หรือว่ามันส่งเสริมกันหรือว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้รู้สึกว่า ทำไมมันติดขัดไปหมดอาจารย์บอกอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่แค่บ้านที่จะต้องจัดฮวงจุ้ย รถยานพาหนะของเราเป็นบ้านหลังที่สองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องจัดเพราะอะไร รถคันนี้ พาเราไป หาเงินรถคันนี้ปกป้องเราจากแดดจากฝนทำให้เราเซฟเวลามากขึ้นนะเพราะฉะนั้นรถเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองก็ควรจะจัดฮวงจุ้ยให้เขาเช่นเดียวกันสับไพ่ หล่นมาแล้วหนึ่งใบ ใบแรก ไม่เอาดีกว่านี่แม่งเพิ่งออกมาขอใหม่ที่รักขา หนึ่งไม้เท้า ไพ่ใบแรกหนึ่งไม้เท้าใบที่สองสี่ เหรียญ หมายความว่ายังไงมันหมายความว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็น ไปตามที่เราคิด เพราะฉะนั้นการกระทำแต่ละครั้งดูจะเหมือนว่าผลลัพธ์น่าจะออกมามันเหมือนกันแต่ก็มีหลายๆครั้งมันต้องประกอบไปด้วยเรื่องของจังหวะเวลา ต้องประกอบไปด้วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันจะสนับสนุนเรา นะทำงานในหนึ่งไม่ทันตั้งใจทำงานที่ผายเลยแต่ทำไมผลลัพธ์ได้มาแค่นี้เราอาจจะใช้วิธีที่ผิด หรือถ้าโยงในเรื่องความรักอาจารย์ก็ บอกได้ในรูปแบบนี้คือหมายความว่าการกระทำของเราแต่ละครั้งเราอาจจะรู้สึกเซ็งเราอาจจะรู้สึกเบื่อเราอาจจะรู้สึกว่า แม่งกูไม่น่าเลย แต่เราไม่รู้เลยว่าอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกยังไงเดี๋ยวอาจารย์ขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องของจอห์น พ่อของจอห์น เป็นประธานาธิบดี ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะพาลูกไป เล่นหรือว่าไปทำกิจกรรมแต่มีอยู่วันหนึ่งในช่วงพักร้อนในช่วงฤดูร้อน กระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นแรกรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ 19,700 พิเศษเหลือ 13,900 ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ 29,700 ช่วยในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของงานเรื่องของการทำธุรกิจเกิดความปังเกิดความเฮง ในตอนนั้นจอห์นก็เขาเรียกว่า ช่วงปิดเทอมเช่นเดียวกันนะ ประธานาธิบดีที่เป็นพ่อของไอ้เจ้าจอห์นเนี่ย ก็พาจอห์นไปตกปลา นะเพราะเขารู้ว่าจอห์นเนี่ย ชอบทำกิจกรรมอะไรประมาณนี้ส่วนประธานาธิบดีก็ชอบตีกอล์ฟชอบไปทำอะไรตามที่เขาชอบแต่วันนั้นเผอิญสองคนเนี่ยอยากจะทำกิจกรรมด้วยกัน ประธานาธิบดีก็พาจอห์นไปตกปลา แถวแถวทะเลสาบใกล้ๆบ้าน แล้วทั้งสองคนก็ต่างคนต่างลงบันทึก ประธานาธิบดีเขียนในบันทึกว่า วันนี้ ได้ไป ตกปลากับจอห์น เป็นวันที่ ห่วยมาก แต่ในบันทึกของจอห์น จอห์นบอกว่าวันนี้ ได้ไปตกปลากับพ่อ เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกหมายความว่ายังไงความเสียสละ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราโคตรเซ็งเหมือนลูกอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวแม่งชวนเล่นพายุเดี๋ยวแม่งชวนเล่นนู่นเล่นนี่ นั่นแหละสิ่งที่เขามีความสุขเบื่อไหมเบื่อเป็นคนให้หน่อยพ่อหนูจะเล่นพายุพ่อก็เดินเดินเดินอาจารย์ก็เดินเดิน ต้องถ่ายรูปให้หนูด้วยนะก็ถ่ายถ่าย เราเบื่อไหมเซ็งไหมใช่แต่อีกความรู้สึกหนึ่งของลูกมันเต็มไปด้วยความสุขนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์เดียวกันแต่ความรู้สึกต่างกัน เดี๋ยวจะขายกระเป๋าแล้ว ก่อนที่จะขายกระเป๋าอาจารย์ขอเข้าในเรื่องของ ร่วมกันทำการกุศล กระเป๋าแต่ละใบนะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ ทุกคนจะได้ร่วมทำกุศล นะในทุกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่จบชุดนี้ไม่ทำแล้วนะ ทำไม่ขึ้นนะไปทำอะไรที่มันมีอะไรที่มัน เหมาะกับเราดีกว่าอาจารย์แค่คิดไปเองว่าแม่รุ่นเราเนี่ยแม่ง40-50ละหำมันเริ่มเหี่ยวแล้วว่ะไม่ต้องขอกระตุ้นแต่กลายเป็นว่าคนที่ดูอาจารย์เทพเป็นผู้หญิง80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ผิดเป้านะอันนี้หมายความว่าไงไม่รู้กลุ่ม target อ่ะ ท่านใดอยากจะร่วมบุญอยากจะร่วมกุศลในช่วง ปีนี้โครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการยังทำอยู่นะยังเดินต่อไป เราถือว่า พวกเราเกิดมาชาติหนึ่งไม่ได้เป็นเรื่องง่ายที่พวกเราจะได้มาเป็นพี่น้องคนไทยด้วยกันถึงแม้ว่าจะมีทัศนคติที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วบ้างในทางการเมืองสังเกตไหมว่าช่วงนี้อาจารย์ไม่พูดถึงการเมืองเลยเพราะอะไร ไม่เข้าไปดู กูไม่เข้าไปดูเพราะเข้าไปดูแล้วกูปากหมาอาจารย์ก็จะใช้ทัศนคติของตัวเอง ตัดสินทุกคนที่ไม่ได้เชื่อเหมือนเราเพราะอาจารย์ก็เลยตัดแม่งเลยตอนนี้บอกนะอาจารย์ลบออกไปเลย TikTok กูไม่ดูไม่เล่นนะเพราะนั้นทำบุญกันดีกว่า120 898 0765สะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการ เดี๋ยวต่อจากนี้ ใครอยากจะดูต่ออยากจะก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้อาจารย์จะขายของ ที่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อ เงิน เอาทุกคนทำเพื่อเงินทั้งนั้นแหละอย่ามาโกหกว่าเอ้ยแม่ฉันทำเพื่อการกุศลไม่มีอยู่จริง แล้วจำไว้อีกอย่างหนึ่งว่าทุกคนขายหมดแค่เราขายส่วนที่ต่างกันอาจารย์อาจจะขายในเรื่องของความรู้ที่อาจารย์มีขายกระเป๋าด้วยขายแฮร์รี่ด้วยขายอะไรต่อมีอะไรทุกคนก็ขายบางคนก็ขายแรง อ่ะกระเป๋าสตางค์ ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ก่อนเลยรุ่นนี้นะรุ่นนี้ด้านในเนี่ย 29,700 ตามด้านหลังนี้เลยส่วนอีกรุ่นหนึ่ง 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิกก็คือรุ่นนี้ซิปรูดได้ นี่อาจารย์จะรูดให้ดูนี่รูดแบบนี้แล้วด้านในนะสำหรับรุ่นคลาสสิกปรับหมดแล้วด้านในจะเป็นสีน้ำตาล ธาตุดิน จะเป็นแบบนี้ทุกใบแล้วสีนี้เหมาะใครเหมาะกับคนที่เกิดในธาตุไฟ หรือคนที่เกิดในธาตุ ไม้ก็ได้เอาแล้วไฟไม่ทำลายไม้เหรอ แหม ไม้ส่งเสริมไฟเพราะฉะนั้นใช้สีเขียวได้ใช้สีส้มได้ 13,900 ขอย้อนกลับไปในความเชื่ออันนี้หน่อยอาจารย์เนี่ย ทุกครั้งที่อาจารย์จะต้อง ออกไปเล่นดนตรี มันก็จะมีในเรื่องของการวางแผนการเดินทาง ทุกครั้งเพราะอะไรเราไม่รู้เลยว่าอีก2 ชั่วโมงข้างหน้า ต้นไม้มันจะถูกฟ้าผ่าแล้วมันไปพาดกับทางรถไฟฟ้าหรือเปล่าอันนี้เกิดขึ้นค่อนข้าง บ่อยสำหรับอาจารย์แล้วก็ไปทำงานสายแต่ถามว่าเจ้านายที่ชื่อว่าเดน่าเคยด่าอาจารย์ไหมไม่เลย good job good job thank you thank you good job กูอายชิบหายเลยไอ้เฮียว่ากูมาสายก็สายนะแล้วอู้เดี๋ยวเดินขี้เดินเยี่ยว แต่นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อาจารย์ได้เรียนรู้ว่าการวางแผนของชีวิตอาจจะต้องไม่เป๊ะนะเพราะทุกอย่างเป๊ะไม่ได้ เหมือนกันดวงชะตาเราก็มีบางครั้งก็มาเร็วบางครั้งก็อาจจะต้องรอไปแต่สุดท้ายเชื่อไหมว่าทุกอย่าง จะมา เงินทองก็เช่นเดียวกัน ขณะที่อาจารย์จะต้องเดินทางไปเล่นดนตรีที่ร้านโรดเฮาส์ ตรงถนนสุรวงศ์นะวันหนึ่งอาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ คุณคาเมดะจุนอิจิโร่เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้ดีมากเขาบอกเลยด้านหลัง ถ้าเราจะซื้อหนังสืออย่างเงี้ยเขาซีลไว้แล้วเปิดอ่านไม่ได้แม่งล็อกไว้เลยไม่ได้อ่านด้านหลัง ด้านหลังจะมีบอกหมดเลยกระเป๋าสตางค์ไม่ได้เป็นเพียงของใช้ประจำวันหรือเครื่องประดับเท่านั้น มันยังมีอำนาจอัศจรรย์อะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ แต่รู้ ในบรรดาเศรษฐีญี่ปุ่น นะ มันสามารถเปลี่ยนคนสิ้นเนื้อประดาตัว และมีจุดเริ่มต้นที่ติดลบให้กลายมาเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งเฮ้ย ถามว่าแค่เนี้ยถามไม่ซื้อไม่ซื้อเพราะอะไรอยากรวยนะต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อย่างไรให้เปลี่ยนชีวิต ในพริบตาโอ้โหอย่างนี้กูยิ่งเปลี่ยนเข้าไปใหญ่เลยจงปฏิบัติเงินอย่างสุภาพแล้วมันจะกลับมาหาคุณเองอาจารย์ก็ตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ใบนี้ก่อน ซื้อเสร็จในราคา 10,000 กว่าบาทเกือบ 20,000 บาท หลังจากซื้อแล้วถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยระหว่างทาง ครึ่งปีแรก แต่เข้าประมาณสักเดือน7นะมันก็มีเรื่องของงานที่เข้ามามันมีกิจกรรมที่เข้ามาก็มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามานิดๆหน่อยๆสักประมาณ7ทะลุไปเดือน8เนี่ยถ้าจำไม่พลาดนะมันมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนอาจารย์ชื่อว่าไอ้ยะไอ้เฮียเนี่ยต้องพูดถึงมันบ่อยหน่อย มันก็โทรมาหาอาจารย์ ฮัลโหล โทรมายังไงมีเฮียอะไรเนี่ย มันบอกว่าการทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าทำรายการโทรทัศน์อย่างเงี้ยใน YouTube มันได้เงินนะเว้ย อาจารย์นี่หูผึ่งเลยพอพูดถึงเรื่องเงิน ไม่เกิน2 ชั่วโมงประมาณเกือบชั่วโมงมันขับรถมา2 คนกับเมียมัน มันถามว่าอาจารย์สนใจไหมกูสนใจกูไม่มีอะไรจะคิดแล้วอะไรก็ได้ที่ได้ตังค์มันก็สอนให้อาจารย์ทำ YouTube อาจารย์ก็เริ่มทำผ่านไป2 เดือน 2 เดือนไม่มีอะไรเลย2 หรือ 3 เดือนจำไม่ได้แต่เดือนที่3เงินจาก YouTube เริ่มเข้ามาหาอาจารย์บอกได้เลยว่าเกือบ10 ปีที่แล้วรายได้จาก YouTube ดีมากอย่าถามตอนนี้ปีที่แล้วกับปีนี้อย่าพูดเลย เหมือนเผาจริง เนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรกับเงินจาก YouTube เพราะอาจารย์บอกเลยว่ามันต่ำเตี้ยเลี่ยดินค่อนข้างมาก หลังจากนั้น ประมาณ 2-3 ปีกดคูณ200 เท่าจำไว้ให้ดีนะราคาของกระเป๋าที่เราซื้อเอาไปคูณตัวเลข200นั่นคือรายได้ที่เราจะได้แล้วอาจารย์ก็ได้รายได้ที่มันเหมาะสมกับอาจารย์ในช่วง 2-3 ปีก็คือกดคูณ200 เท่าเพราะฉะนั้นการที่เราจะซื้อกระเป๋าแต่ละครั้งอย่าลืมในเรื่องของกดคูณ200ไว้ดีๆอ่ะแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเข้าโฆษณาสักนิดหนึ่งให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์ บริษัท BJ ให้คำปรึกษาในด้านกฎหมายติดต่อคุณบรรจงใครที่มีคดีความต่างๆนะแล้วก็โคเรเพอร์อาจารย์กินเข้าไปเนี่ยร้อนมากเลยแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่แม่งร้อนจริง Triple Point นะเกี่ยวเรื่องของการเดินทางต่างๆแล้วก็ CK ไก่ทอดท่านใดอยากจะ มีงานกิจกรรมไปงานปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่อยากจะได้ไก่น่องใหญ่ๆอันเนี้ยขออาจารย์เองอาจารย์ทำให้ลูก ทำอะไรแล้วก็ให้ลูกได้มีกิจกรรมก็ทำกันไปแล้วก็อีกสักหน่อยหนึ่งสำหรับร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดโทรไปถามรายละเอียดกับคุณเล็กเนื้อแดดเดียวคุณทองขาวโทรไปตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่ทองขาวเนี่ยดารารุ่นเก่าๆเนี่ยถือว่าเกษียณแล้วก็มาทำอาชีพอิสระกันหมดมีน้ำพริกปากแดงด้วยสำหรับพี่ทองขาวอ่ะอาจารย์ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกัน
CK ไก่ทอดชิ้นละ60ค่ะชิ้นละ60ค่ะชิ้นละ60ค่ะ